ภาพในสภาพแวดล้อมที่มืด เนื่องจากถ้าสว่างเกินไปแสงก็ไปกระตุ้นอวัยวะรับแสงจนไม่สามารถลดผ่อนคลายได้ แต่ความมืดที่มืดเกินก็อาจทำให้คิดไปต่างๆนานาจนกลายเป็นความรู้สึกหวาดกลัว ดังนั้นจึงควรมีโคมไฟเล็กๆตั้งที่ข้างเตียง ไม่ให้แสงเข้าตาโดย โดย โดยตรงแต่สว่างพอให้เห็นสลัวสลัว นอกจากนี้ถ้าติดนิสัยเปิดไฟนอนก็อาจใช้ผ้าปิดตานอนได้แต่ควรใช้ยามจำเป็นเท่านั้นเพราะแสงอาทิตย์ยามเช้าจะช่วยปลุกให้เราตื่น นอกจากนี้ตำแหน่งของหน้าต่างก็ควรใส่ใจอย่าให้แสงจากหน้าต่างส่องกระทบใบหน้าหรือแขนขาโดยตรง ถ้าหากสถานที่ไม่เอื้ออำนวยก็อาจใช้ม่านหน้าต่างหรือแผ่นกรองแสงช่วยลดทอนแสงซึ่งส่องเข้ามาในห้อง